EP 6 สนใจขายไอศครีมติดต่อที่ไหนดีนะ ที่นี่เลยจ้า พี่ปิ๊กสาวสวยใจดี เจ้าของไผ่ทองไอศครีมศูนย์อุบลราชธานี พิกัดเยื้องบิ๊กซีสี่แยกโรงเรียนปทุมวิทยากร หรือเข้าเยี่ยมชมแฟนเพจโดยพิมพ์คำว่า ไผ่ทองไอศครีม ศูนย์อุบลราชธานี ไอศครีม ตัวสอเสือนะคะ งานอิสระรายได้ดี ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะจ๊ะ ขยันขยันนะ สู้ๆ อดทนอดทน มามะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราค่ะ ใดๆคือ เจ้าของศูนย์ใจดีมาก ขายไปสักพักอยากเติบโต เปิดศูนย์ได้เลยนะคะ ไผ่ทองไอศครีม อำเภอละ1ศูนย์นะคะ อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา
ในการขายไอศครีมนะคะจะมีให้เลือก 2แบบคือแบบขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็แบบเข็นรถนะคะ
ก็ไม่น้อยนะ ได้เยอะอยู่นะสาว
พี่เก๋เลือกเป็นแบบเดินเข็นรถขายนะคะ เราไม่มีเทคนิคอะไรเลยค่ะ นอกจากเดิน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 และเดิน ทุกตรอกซอกซอยนะคะ เราเข้าไปให้ถึงค่ะ ด้วยความที่พี่เก๋เป็นคนชอบทานไอติมมาก ก็คิดแค่ว่าเวลาเราซื้อเราอยากได้แบบไหน ตอนเราขายเราก็ให้แบบนั้นเหมือนกันค่ะ ระมัดระวังที่สุดก็คือเรื่องความสะอาดนะคะ นอกเหนือจากรายได้จากการขายนะคะ รอยยิ้มและความพึงพอใจของลูกค้า คือความสุขที่สุดของแม่ค้าคนนี้แล้วค่ะ